จังซี่เด้อพาออก
ค่ะ ค่ะ
สิเอา
ค่ะ
บัดนี้เจ้ากะ เสียกขึ้น
ฮะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยว
การกินน้ำหมู
<laughs> เคยเห็นบ่ค่ะ
พี่ผอทำได้ไงอ่ะ
เบิ้ง อุ๊ย <laughs> มื่อนี้มากินอันข้าวนอกสถานที่ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> มาเยี่ยมโรงเรียนอันที่อันท่านผอ.หล่อที่สุดในอันสปป.เลยเขต2ค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.ก็ฮู้จักแน่อันใดตัวอันใดพอแท้อันใดบ่เล่น
พี่กันมาย่างดีมาเลย
<laughs> นี่เมนูอาหารมื้อนี้ค่ะ แนวกิน
แล้วก็มีครูร้อนที่สุดเลย
มีครูหล่อที่สุดด้วยนะคะ
ขอย่อเมื่อเอาแล้วก็เป็นของข่อยรถดอก
เลิศค่ะพี่น้องพุ่นนะ
เอาพวกไม้เดี่ยวกับพวกพี่เจนบอกว่า
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอันหน่อไม้พร้อม เลิศ
นักเรียนที่อยู่ห้วยยางอะค่ะ
นี่ มื้อนี้สิกินข้าวอยู่นี่ค่ะ กินข้าวอยู่ที่นี่นะคะ มีที่ไหนให้ตูดฉันจะไปตูดค่ะ โรงเรียนไหนต้องการเรียกเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตูดนะคะ
มีนวะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สู่ สวัสดี and say hi to all my friends from around the world ขออนุญาตเปิดไฟเด้อค่ะ นี่ ก็ไม่ได้แล้วเนาะนาค่ะจิบ่ใส่ตัว อุ้ยขอบคุณค่ะ มีซ่อนมีจานมีอย่างนี่เห็นบ่
มันจะ
อุ้ย
นี่ไงน้องยุ้ยข้อดีเวลามันโย่นเนี่ย เวลามันโย่นน่ะมันก็จะไม่ดิ้น นึกออกไหมมัน
มันไม่ไหวพ่อ
มัน
เออซื้อแม่
อันเว่าเลี้ยงขากล้อง
ตั้งให้พ่อแม่
อันขออนุญาตเป็นข้าวสวยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ให้เกียรติชุดนิดนึง <laughs> ให้เกียรติชุดเป็นเรียบร้อยนะคะ
บ้านพญานาค
ข่อยมาโรงเรียนคนดัง
เราบอกว่าคันเฮ็ดคลิปกินกะ กินแล้วก็อ้วนก็ต้องได้ไปเอาออก ลงทุนก็หลายคันสั่งมาบ่เต็มโต๊ะ
<laughs>
กะคนก็บ่เชื่อว่าซั่น คันทริปเที่ยวก็บ่มีเวลาอีไปสอนหนังสือเด็กน้อย
เว้าเอาปะเนี่ย
ก็เลย เว้าเอาเว้าข่าวนั่นข่าวนี่ไป
เขามีการใส่ซ่อนกลางบ่ผอ.ค่ะ
บอกค่ะ
บ่ใส่ดอก
ถามซื้อเด้อถามผอ.ซื้อเด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังค่ะ
อันนี้ก้อยหน่อไม้ ก้อยหน่อไม้ใส่หูหมู
ผอ.ทำเอง
แมน
เก่งคักเนาะผอ.โรงเรียนนี่แม่สูคือเลือดแท้ปะ
รอพ่อ
อันนั้นหมกปลาซิวหั่นน่ะ
ใดค่ะ
อันดี
เนี่ยมกปลาซิวอ่ะ
แมน
เนี่ยมกปลาซิว
แมน
เป็นยังเสียเนาะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ส่วนกลางแล้วมา เอามึงดู ไม่มีคนมานั่งฝั่งนี้เพราะว่าเขาอยากอายกล้อง เดี๋ยวจะบอกให้
บออีป่ายู
อย่าให้น้องทีไปนั่งข้าง
บอกหน่อยไปแล้วเชีย
โอ้ผอก็เอามาปอกตรงนี้แหมค่ะผอขา
ไป
พอก็ไปนั่งฝั่งนู้น
ผอต้องมานั่งฝั่งนี้ค่ะ
ป้าสิได้ออกข่าวน้ำด่าล่าดัก
ดาราดัง ดาราดังเรียนเชิญท่านผอนะคะ
เดี๋ยวไปซื้อ
กล้องเข่าผอค่ะ
เขาจะนั่งใจ
กล้องเข่าผอ
ปอกน้ำไม่สู้กิน
ดูทุกคนนั่งหลบมุมกล้องเธอเป็นบ้าเหรอยุ้ย
นั่งลงเลย เอา
เออ
ชี้เขากล้อง
เอาเก้าอี้เข้าไปเลย
ผอขา
ก็ยัง
ปอกโซ่ให้พี่น้องในเปียง <laughs> เป็นไงคือรีบปอกกระดอกกระเดียด
เพิ่นต้มน้ำไม้อันอมเปียกมันจังหอมมาสั่นเพิ่นเอิ้นว่าต้มแบบอมเปียก
โอ้ยขี้ข้านกับว่าเนี่ย ขี้ข้านแกะออกกับว่าเนี่ยค่ะ
มันจะหอม เนาะหน่อไม้ไล่นี่มันมีเทคนิคการกินเด้อท่านลองจังซี่จังซี่
จังไดค่ะ
เบิ่ง จังซี่เด้อพาออก
ค่ะ
พัสดุน้องยุ้ยมีของฉันด้วย
ค่ะ
ซี่เอา
ค่ะ
มันนี่เจ้ากะ เสียกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
การกินหน่อไม้ไล่
เคยเห็นบ่ค่ะ
พี่พอทำได้ไงอ่ะ
เบิ้ง อุ้ย เธอ คือบักแตกโพแท่นี้แม่ นี่แม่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  กูบ่กินแม่ดอกมือเนี่ยกูสู้
เขากับบ่ได้ปอก เขากับบ่ได้ปอกให้มันยากนะมันก็จะอันนี้ขึ้นมาของมันเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพอค่ะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวทำมือ
อันนี้บ่ค่ะ เสียกพี่น้องเสียก เอาเสียกแล้วไปกิน ได้ยังหัวให้เนาะ โอ้ย
ตัวยางมึงกับคุณนะ
แล้วก็ดึงออกแบบนี้พี่น้องค่ะได้ความรู้ได้ความรู้โอ้ยเฉพาะเราได้เป็นผอ
ใช่อย่างที่แพงแต่กอดไว้
เราสลาดเราสลาด
โอ้ต้องคนเตะ
แม่
เราสลาด
ที่นี่โรงเรียนของสองบ้าน ต้องตรงเสาร์อาทิตย์เขารู้อยู่แล้ว
รู้ดีเนาะ
ถ้าวันจันทร์กับมาได้ ฉันนอนอยู่แม่ฉันกับปูกองมารับ
อันนี้เฮ็ดบ่ได้เด้อนี่หน่อไม้โจรมันบ่มีหางยาวๆคือจังหน่อไม้ไล่
อ๋อมันทำได้แต่หน่อไม้ไล่ใช่ไหมคะ
หน่อไม้ไล่
พี่พีเงินตก
ทำได้แต่หน่อไม้ไล่เนาะ
หาแต่มาหุงก่อน
บ่ถ่าเด้อผู้ใดซ่า ไฟฟ้าว ประเด็นพอเตาส่วนไปกินข้าวเที่ยงอยู่ด้านซ้ายอย่างดี
โอ้ยเที่ยงยังไม่ทันได้มา
มาคือต่างของหลายท่านร้องเอ้ยอยากลูกอยากเต้า
อืม
อ่ะน้องออมากินข้าว
อ๋อก็จะไปสหกรณ์บอกทุกคน
อืม
ก็พี่ไปด้านซ้ายก็จะลงมา
ให้ได้อีถึงมาไหนของครู่อ่ะ
ถึงค่ะ
อืม
จะไม่ยากค่ะ
อืม ยังไม่อีกอ่ะ
พอเป่าทำไม
อืม
ว่าแข่งก็แข่ง
วาสนานอกจากพอจีเอ็ม
ฉันไม่เคยเห็นมาขนาดนี้เลยเหรอ
บอกน้ำมันให้กินมื่อนี่พอจะได้ขับรถให้ฉันพร้อมนะคะฉันเมืองแล้วเพราะว่าพอ รำคาญฉัน <laughs> ไปเรียนน้ำกันย้ำไหนหนีเนี่ยนะ <laughs> พอตะกี้ไปเรียนโทน้ำเล่าค่ะ มันนี่เรารำคาญเวลาขับรถนะคะ เราก็สิไล่ฉันหนีตลอด
เอาเปลี่ยนรถยางหัวนั่นท่านรองยังได้ไปนำกันอยู่บ่
ค่อยออก <laughs> มีรถยางหัว แต่ว่าเปลี่ยนคุณตุ๊กตารับนั่นค่อยไปอยู่
เด็กตั้งแต่
เออนั่นเรานิทาน
<laughs> เขาไปรับไปคุณตุ๊กตา <laughs> ไปตื่นอีกเที่ยอยู่กลางทงหน้า
มันแล้วแต่ ก็คือขอให้เป็นตัวแทนไง เห็นดีไหม
ไอ้เปามันถอดใจเว้ย
มันบอก
มันเกิดอีหยัง
เอามาประกบแทน
อืม
ทันไหม
เสียงเขาใช่ไหม
ทัน
อืม เขาก็สร้างมามีผลได้ยินหรอก คันเขาบ่เบิ่งคลิปพี่
ปรึกษากันเรื่องศิลปะหัตถกรรม
อืม
ไอติม โอ้ไอติมปอนหน่อย
ยาวแค่หลาย
เนาะ
เขาสิแพทย์
บ่แม่น
ในตัว
มันเป็นปีที่แรกที่ พอออกมาก็ยาวหลายหลายหลาย
โอ้ยเบิ่ง
ออกใหญ่มากปีที่แรกแล้วศิลปหัตถกรรมเอาจากหน่อยๆยาว
เขาอีคิวมันบ่ค่ะ มาตรฐานห้ามสูง
เออคุณเรือไปนี่แล้ว
ขา
อืม
กัดกัน
ไม่ได้หรอไอ้เปาเนี่ยมันก็แต่บ้านสวยอยู่แต่ว่า พอไป
เดี๋ยวอันมื้ออื่นสิบอกให้ไปหาไปเอาผ้าไหมมาให้เด้อ
เรื่องนี้ที่นั่งหนึ่งโอ้พี่ต้องกดน้ำเพียงตาใช่ไหม
รู้จักร้านรู้จักบ้านเพื่อนทออยู่เนาะ
บ้านมันอยู่บ้านนี้ค่ะ
ทักไลน์ไปแล้วเพื่อนไม่ตอบนะต้องรอ
ไม่มีผ้าไหมเหรอคะ อืม
เข้าไปบอสฉันร้อง
ปลูกเงินสหกรณ์ได้ก่อนนะคะ อุ๊ย เขาเลยหูว่าเขาเป็นนี่อะ
ไม่ใช่แล้วนะ อันพี่นั้นอยากได้ เพื่อนทอให้ศูนย์ศิลปาชีพ
อืม
เสร็จแล้วพี่น่ะไปเจอ เพื่อนจะทูลเกล้าถวายเสด็จแม่
ค่ะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
นี่เยอรมันนี่
เอาเอราวัณนี่เหรอคะบ้านเรานี่เหรอ
เมียน
พี่น้องมือหลังขออีภาพไป
ศูนย์ศิลปาชีพเพื่อนจะทอถวายเนื่องในวัน 12 สิงหานะ
อืม
พี่ก็เลยไปเจอแล้วทีนี้เพื่อนบอกว่าอยากได้เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวให้พ่อให้สมเด็จแม่กันเด้อถ้าไม่เหลือสิพ่อให้
อืม
มันได้เหลือ
อ๋อผอค่ะพอปกติตอนนี้ผอทานซีนได้หรือยังคะ
ได้ไปสั่งพยาสัตว์ปลาบ่กินแต่พระฤาษี
พี่ออกไป
ฮะ
สัตว์ปลาบ่กินแต่พระฤาษี
ข่อยกินเด้อข่อย <laughs> พ่อกินก็กินเด้อ พระฤาษี
สัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำบ่กินแต่เสาสะพาน
กินข่อยอะ แฮน แซ่บเนาะค่ะ
น้ำมันแซ่บบ่
แซ่บค่ะ อร่อย แซ่บเบิร์ดพอแต่ของฟรี
เอาอันเผาไม่ใช่แทงแซ่บ เขาเอาไปหยังมาวะเราก็เลยไปหาหน่อไม้นี่แหละ มาให้ มาเผาเฮ็ดแปรรูปอาหาร
พวกงาน
โรงงาน
เอาคือยาง
เดี๋ยวแข่งวิชาการดิค่ะ โอ้ยอย่าพูดร้ายเขาสิคิว
ไม่ยางจ้ะ
พี่รอเลยกลับบ้านเลยไหม
ข้าวกับ
ก็จะเขาในเมือง
เพราะว่าเพจเด้งไง ตอนเย็น
อันนี้คืออะไรครับผอค่ะ อาหารเซเว่นดิเนี่ย
งาน ซื้อมาไปให้หลาน
คุณดาไปแล้ว
คุณทำไปกับแม่แล้ว
ก็เลยต้องกินมื้อนี้
แม่แตะ
แม่
โอ้มาเนี่ย
แม่งก็คือเถ่าแท้
อืม อืม
รุ่นเดียวกับพี่ไม่ใช่เหรอใช่ไหมคะพอ30อันว่าแม่
บางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นอย่างข่อยคือ
พอก็รุ่นเดียวพี่สาวที่
เรื่องกับให้พี่น้องทั้งผาขาวด้วย
แม่เขาเป็นระยะเท่ากัน
ว่าจะกี่ข่อยมากินมานอนอยู่น้ำกันอยู่เลาะนี่ล่ะ มาโคเล่กันอยู่แถวนี้เด้อค่ะ
จะเป็นยังไงจะได้กินข้าวเลย
ตั้งแต่กี้เป็นกรรมการนั่นวอลเลย์น้ำกันค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ดีดีทั้งนี้เด้อเพราะว่าผู้ใดบ่มานี่ถึกปรับร่างหนึ่ง
บาสมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามามา
บาสมา
เอาทีอ่ะ
กินตำบักฮง
ร้องอุตส่าห์จะไปดูกระดิ่งน้
เออ นี่โอ้ยโรงเรียนนี่ มีครูผู้เบาหลายเนาะ พอออกค่ะ
ำมาย้ำก่อน
อีกพละอีกเด้อ
ว้าย พอออกไปจะรับตำแหน่งเป็นอันร้องผ่านนกเขาเบิ่งเจ้ามือนะค่ะ นี่มารักษาการดอกค่ะ
เห็นแล้วเห็นมือไปประเมินทันล่องแล้ว นี่เป็นผู้อาวุโส กันเพียงวัตถุบน
พอมีผู้ชายพร้อมนะคะ เออมีอยู่เลยผู้ชายจอเพิ่นเกษียณด้วยค่ะ ครูโสพลเพิ่นเกษียณ
ทันล่องเอา
โอ้
เอาสวบไม่ใช่ไหม
สวบสวบสดิ่งตามรายการ ที่จริงโรงเรียนนี่น่ะมีอันแนวของดีอันนึงด้วยค่ะ นอกจากพอที่เป็นของดีแล้วค่ะ
นี่
ที่กลาง
เอาเงินไป
กล่องเงาน่ะเนาะค่ะ กินเจ็ดก็สิที่จริงหนูมานี่พอแทนที่สิตั้งนักเรียนกล่องเงาตีทวนทวน
ต้อนรับ
ต้อนรับ
บอกให้พี่น้องทันล่องพร้อม
ว่า
ทันล่องแล้วมีคุณูปการกับวงกล่องย่าวบันน้นสบาย ก็เป็นผู้มีใจใสเหลี่ยมใสศรัทธาบริจาคกล่องย่าวหนึ่ง
กันบ่แม่นเจ้าข่อยก็บ่ไหว กันบ่แม่นเจ้าข่อยก็บ่ฮู้จักข่อยก็บ่ได้บริจาคดอก
อันนี้ก็ได้
พี่เอ้ย นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอันเครือข่าย เนาะพอค่ะ เขาเอิ้นว่าเครือข่าย
เรียกกูทีกู
หยัง
ชื่อเสียงแล้วก็สีดังมงมงมงไก่ที่เป็นเสียงกลอง
นัวแทบปะละ
กล่องยาวอีสานมันดังจังไหนก็บาด กินเถอะกินป่นกุ้งเทิงเค็มเทิงเข้มจิ เวลาตีนะปึ้งปึ้งกินป่นกุ้งเทิงเค็มเทิงเข้มกินป่น
ตุ่มตุ่มมุ้ยบ่
ท่าน
ตุ่มตุ่มมุ้ย
กลางมันอีดังคนละอย่างเลยผมร้อง
โอ้โห
ต้องให้ผู้ดนตรีมาตอบ
มีคุณดนตรีด้วยใช่ไหมคะ
นั่นดี
ว่าหันเนี่ย
อ๋อเหรอโธ่พอดีตัวเนี่ย อันน้องลาเย่ร้องเพลงม่วนม่วน
ใส่กรอกโอไปร้องเพลงกัน
นี่เหรอ
ใส่กรอกโอไปร้องเพลงอย่างก่อน
ใส่เกาะอกปาดไหล่พุ่นเหรอเนาะ ร้องเพลงแพ้ทางสาวเฒ่าเนาะ
มีการผมใกล้ยังข่าวทางก่อน
นี่ว่าเธอ มึงดูเป็นหน้าเป็นตาหมู่บ้านพุ่นน่ะกูก็รอเด้อเด้อ วาสนา
เนาะนั่นออกมาให้พระเอกออกจากบัดเดียว
เออนั่นแหละ
อันนี้พันล้อให้เป็นพันล้อ
พุ่นน่ะ
พระเอกอยู่ไหนคือว่าโค้ชอะ
กลับมาพระเอกที่แกง่ายเอาเลย
ใส่แว่นเฮ็ดของเฮ็ดงานเลยมันเหมือนเฮ็ดคือ
อืม
ก็คือเขาจะแข่งคนนี้เด็กก็ไม่ค่อยได้คอมมันต้องใช้อะไร
อืม
เดี๋ยวเอาลายลายนี่มา
พอออกกันเป็นบังคับนี่น้องเขาเฮ็ดข้างเฮ็ดเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
รู้ค่ะ
พี่น้องคะ
กระเป๋ามาแล้ว
13 นาทีแล้วมันนานไป จะปิดคลิปแล้วเด้อ เดี๋ยวจะไปเมาส์มอยต่อ ผู้ใดบ่กินข้าวน้ำมันนี่ถือบ่อพื้น โดยเฉพาะโรงแรม
เอาคันน้อง
คะ
เพจมันเป็นร้านมันแหละแต่อยู่ใน
อิหยัง
พระเอกก็ยังไม่ได้ออกจะเป็นไม่ได้ออก
ขายลิ้นข้างล่างนะ
พระเอกมันต้องออกคนสิมักนำเข้าใจบ่เขาจะรู้ว่าเป็นอย่างฉันคือมาวันโศกดูแท้เขาจะรู้ เพราะฉะนั้นฉันต้องปิดก่อน คนที่เห็นของดีนะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปซื้อเลยไม่ใช่หรอ